รถกลับบ้านแล้วทุกคน นี่พี่ <laughs> กลับบ้านแล้วกำลังจะกลับบ้าน หายาย วันนี้ลิศ กำลังจะนั่งรถกลับบ้านนะ เอออยากเห็นทางบ้านลิศไหม ในทางโค้งด้วยนะ มองวิวครับ นั่งรถมองวิว ชมวิว ระหว่างทางกลับบ้าน นั่งเก้าอี้สูงๆเลย ใช่ปะ เออถ้าขับรถเองได้ก็สิขับรถเองแหละดูเบิ่งสูงเลย เนี่ยบ้านแล้วครับหายไม่หายไม่รู้กลับบ้านก่อนหมอคิดตังค์แพงมาก กลับบ้านลิศนะครับทางกลับบ้านลิศ ทางนี้ล่ะ กลับนั่งรถกลับบ้านแล้วทุกคน นี่พี่